หากว่าเธอไม่ช่วยดึงฉันไว้ คงหลงทางไปไหนแล้วตั้งนาน ชีวิตต้องผจญ พายุฝนภัยผ่านใจบางบางมันต้านทานไม่ไหว เธอนำพาฟันฝ่าทางมืดมิด เป็นเหมือนดังเข็มทิศชี้ทางไป ทุกครั้งที่มือเธอ จับมือฉันยิ่งมั่นใจ จะต้องไปถึงจุดหมายเราสักวัน อย่าปล่อยมือ อย่าปล่อยมือ อาจจะเดินหลงทางทางกัน อย่าปล่อยมือ อย่าปล่อยมือ
ตอนนี้ผม
แต่ถ้าอากาศเราเอาสเลน
ขึ้นมาบนที่พักนะซึ่งครอบครัวของน้องนี่นี่คุณแม่คุณพ่ออยู่กันกี่คนนะพี่นะ
สี่คนกับลูก
สี่คนนะครับเรามาดูนะฮะ นี่คือ อ่าผ้าห่มนะมีแค่สองผืนนะครับกับสี่คนเนี่ยแน่นอนเลยคือไม่เพียงพอนะครับในเรื่องของที่นอนเนี่ยมีแค่เสื่อนะครับอันตรายนะครับตรงนี้ในช่วงหน้าฝนด้วยนี่งูเงี้ยวเขี้ยวขอนเยอะมากนะฮะ มีมุ้งแค่อันเดียวนะครับโดยรอบโดยรอบบ้านนี่ก็คือที่ผมมองเห็นนี่ก็คือไม่สมบูรณ์ นะครับเนี่ยที่คือที่เห็นนี่ก็คือไม่สมบูรณ์ นะครับ อันนี้ก็มีเสื้อผ้าแค่แค่นี้เองนะครับทั้งสี่คนที่เราเห็นอยู่แค่นี้นะครับ ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราค่อยหาทางแนวทางแก้ไขนะฮะแล้วก็ให้การช่วยเหลือต่อไปนะครับ ก็
เออ
เสียชัยครับ
ใช่
ที่ผมเข้ามาดูอยู่ตรงนี้นะครับ ประเด็นก็คือว่าในเรื่องของไฟอ่ะเดี๋ยวลงก่อนปุ๊บอ่ะในเรื่องของไฟนี่คุณแม่เขายังใช้บ้านของพี่ชายซึ่งซึ่งซึ่งเป็นบ้านอ่าด้านที่ข้างหน้าทางเข้ามาอ่าทราบว่าใน
เอาไว้ นอนหนุนได้ เอาใส่เสื้อแล้วกัน
ในลักษณะของการใช้ไฟนี่ก็คือ
ลองดูแล้ว
อ่าจะใช้หม้อเดียวกันนะครับเพียงแต่ว่าการการเสียค่าไฟเนี่ยซึ่งที่เราเห็นอยู่เครื่องใช้ไฟฟ้าที่ครอบครัวคุณแม่น้องนิ่นใช้เนี่ยนะครับเขาใช้แค่
อันของใหม่
แค่โทรทัศน์กับหม้อหุงข้าวที่เป็นไฟฟ้านะฮะพัดลมพัดลมนี่ยังไม่มีนะครับ
ไฟ
นะแล้วก็เรื่องของไฟไฟมีหลอดเดียวใช่ไหมคุณแม่ มีหลอดเดียวอ่าเคสนี้เดี๋ยวผมจะให้การช่วยเหลือเบื้องต้นก็คืออันนี้คือใช้ทรัพย์ส่วนตัวก่อนนะครับเดี๋ยวผมเสียค่าไฟให้คุณแม่เขาทุกเดือนก็แล้วกันนะฮะเดี๋ยวรับผิดชอบในเรื่องของค่าไฟให้ทางครอบครัวน้องนิ่นเนาะ นะเดี๋ยวพี่จะดูแลเรื่องค่าไฟให้นะทุกเดือนแล้วพี่จะ โอนมาให้หรือเอามาให้แล้วกันเนาะอ่าเป็นเบื้องต้นเบื้องต้นไปก่อนนะอืมใช่ครับตอนนี้นะพลก็อ่ามาเจอน้องนิ่นนะครับก็วันนี้ก็เอาเสื้อผ้ามาเยอะแยะมากมายเลยแล้วนะฮะมีอ่าผ้าห่มนะครับมีหมอนมีอ่าเสื้อผ้านะครับเสียใช้แล้วก็มีของเล่นให้น้องด้วยนะเป็นตุ๊กตานะครับ ผมได้ประสานไปทางวิทยุ เอฟ เอ็ม เก้าสิบห้าจุดศูนย์ศูนย์ วัดหนองสะแกกวนนะครับเสียชัยดีเจน้ำทิพย์ก็ได้รับปากมาว่าจะให้พี่น้องที่ตลาดประคำนะเอาเสื้อผ้านะครับมาช่วยเหลืออีกนะเป็นชุดใหญ่วันนี้ก็ขอมอบให้ น้องนิ่นกับครอบครัวนะแค่นี้นะครับก่อนเนาะเดี๋ยวหาทางช่วยเหลือกันอีกต่อไปครับ
หากว่าเธอไม่ช่วยดึงฉันไว้ คงหลงทางไปไหนแล้วตั้งนาน ชีวิตต้องผจญ พายุฝนภัยผ่านใจบางบางมันต้านทานไม่ไหว เธอนำพาฟันฝ่าทางมืดมิด เป็นเหมือนดังเข็มทิศชี้ทางไป ทุกครั้งที่มือเธอ จับมือฉันยิ่งมั่นใจ จะต้องไปถึงจุดหมายเราสักวัน อย่าปล่อยมือ อย่าปล่อยมือ อาจจะเดินหลงทางทางกัน อย่าปล่อยมือ อย่าปล่อยมือ อยากมั่นใจว่าเรายังไปด้วยกัน ขอร้องช่วยสัญญา